สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri dot com slash shop ขอบคุณนะคะ
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะสอนถักไม้บล็อกนะคะ นอกสถานที่รับลมหนาวกันนะคะ ก็จะมีไม้บล็อกแบบนี้นะคะ หรือว่าใครมีแบบไหนก็ได้ที่เป็นบล็อกตะปูนะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็วันนี้หนิงจะใช้เป็นอุด้งเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ก็จะมีเข็มถัก แล้วก็ไหมอะไรก็ได้ เพราะอันนี้เราจะใช้สำหรับมัดนะคะ ตอนเริ่มต้นงาน มีแค่นี้เองนะคะ ก็อยู่ที่ไหนก็ถักได้นะคะ ง่ายๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันนะคะ วิธีการถักนะคะ ก็ถ้ามีโต๊ะวางที่โต๊ะนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็หนิงมานั่งตรงสนามหญ้าก็เลยวางที่ตักตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเริ่มต้นนะคะ ก็จะเริ่มวิธีการโดยการมัดนะคะ เราก็จะมัดกับเขาจะมีแค่ตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะคะ หนิงก็จะใช้วิธีการมัดเบาๆ ไม่ต้องแน่นนะคะ แล้วก็จะคล้องไหมเข้ากับตัวนี้นะคะ เว้นไว้หนึ่งหลัก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม คือหนิงจะทำหลักเว้นหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน แล้วก็ถักเสร็จไวด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะให้เด็กๆใส่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เนี่ยก็เป็นความกว้างที่หนิงต้องการนะคะ หนิงต้องการความกว้างเพียงเท่านี้ ทีนี้เราก็จะมาพันเขาสามรอบนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุดเท่านั้นเอง ทีนี้ตัวด้ายแดงที่คิดว่าเอามาทำอะไร ก็จะมามัดนะคะ คาดกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็พลิกบล็อกนะคะ ใช้เข็มเกี่ยวเขาเข้ามาด้านหลัง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เกี่ยวพาดข้ามตรงนี้มาเลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเลยด้านหลัง เสร็จแล้ว เราจะมัดนะคะ ก็แค่พอให้เขาอยู่นะคะ มัดแบบกระตุกได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บไหมทีหลัง จะได้ไม่ต้องตัด เส้นนี้จะใช้ได้เรื่อยๆ ก็ลักษณะที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะกด กดไหมลงแบบนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะเริ่มแล้ว เริ่มขั้นตอนโดยการที่ เอ่อ จะเวียนนะคะ เกี่ยวมาอย่างนี้นะคะ เวียนกลับ เวียนกลับนะคะ ก็คือซิกแซกเป็นแนวเดิมเลยนะคะ ค่อยๆทำไป นี่นะคะ พอมาถึงตรงท้ายอย่างเงี้ย เราก็จะพันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขาหลุดนะคะ เราก็จะใช้ เข็มเกี่ยว ตัวนี้ตัวเส้นล่างขึ้นมา คล้องกับเส้นบนนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเกี่ยวข้างเดียวกันเลยก็ได้ หรือว่าจะเกี่ยวสลับแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ทำได้ทั้งสองแบบ อันนี้หนึ่งจะทำให้ดูช้าๆนะคะ เพราะว่าจริงๆเวลาทำเนี่ยก็จะค่อนข้างไวเลยแหละค่ะ ค่อยๆเกี่ยวนะคะ อ่า พอเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ก็ใช้ นิ้วก็ได้ หรือว่านี่ก็ได้นะ กด กดเขาลงไป นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทีนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ในการที่คล้อง คล้องใหม่นะคะ อ่า มาแนวเดิมนะคะ คล้องแบบนี้เลย ซิกแซกไปมา ตามหลักตะปูตัวเดิม แล้วก็ พันนะคะ พันแบบเดิมอย่างนี้ แล้วก็ คล้องเส้นล่างขึ้นมา คล้องเส้นล่างขึ้นมานะคะ ถ้าใครไม่ไม่มีเข็ม ก็ใช้นิ้วเนี่ยนะคะ หยิบขึ้นมาได้เลย แต่อาจจะยากนิดนึง หยิบขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ไม่มีเข็มถัก แต่ว่าเข็มพวกนี้หาซื้อได้ที่ NingSiri Crochet Shop นะคะ ก็เวลาที่เราเลือกเข็มที่เราจะใช้อะค่ะ ก็เลือกให้เหมาะกับไหมที่เราใช้ด้วย ไหมเส้นใหญ่ก็ใช้เข็มใหญ่นะคะ ไหมเส้นเล็กก็ใช้เข็มเล็ก เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็วิธีการที่จะให้เขาลงมาก็คือหนิงจะปกติหนิงจะดึง ดึงตัวเนี้ย ลงมา งานก็จะลอดตรงช่องเนี้ยออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาดูว่า วิธีการ เก็บไหม แล้วก็วิธีการ ตกแต่งตรงพู่อะทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นไซส์เด็กนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยากให้ยาวกว่านี้ เราก็พันจนสุดไม้บล็อกได้เลย เพราะว่าบล็อกตัวนี้ค่อนข้างยาว ไอ้ผ้าผืนนี้นะคะ ที่หนิงใช้สีส้มเนี่ยค่ะ ก็ใช้เป็นไหมขนแกะสองเส้นควบ ใช้ไม้บล็อกบล็อกบล็อกตัวนี้เลยค่ะ ถักก็จะได้มาผืนใหญ่เลยนะคะ เขาจะมีความหนา แต่ว่าถ้า ผืนเอ่อไหม ไหมขนแกะที่เป็นเส้นเดี่ยวนะคะ จะได้ผืนยาวประมาณเมตรห้าสิบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นคู่เนี่ย ม้วนหนึ่งอ่ะ ก็จะได้ประมาณ เมตรเดียวนะคะ อันเนี้ยได้เมตรเดียว แต่ว่าเขาสามารถขยายเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ เพราะว่าเขาจะมีความยืดพอสมควรเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยง่ายมากๆเลย แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนใกล้ๆจะเสร็จกันนะคะว่า ลายออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ พอเราถักมาได้ช่วงหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะรั้งนะคะ รั้งนิดนึง เราก็จะแกะ เอ่อ เชือกเส้นแรกที่เรามัดไว้นะคะ ตรงที่หลักแรกเลยเนี่ย ออกนะคะ เพื่อจะไม่ให้เขารั้งนะคะ แกะออกได้เลย ทีนี้ เขาก็ จะไม่รั้งแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้ ลายที่ได้ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วน เอ่อ เชือกแดงเนี่ยเรายังไม่ต้องแกะออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้คั่นเขาไว้เดี๋ยวเขาหลุดนะคะ ก็จะเอาไว้เก็บ ไหม ตอนที่ใกล้ๆจะถักเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าถักเสร็จแล้วก็เก็บหัวท้ายก็จะเก็บ ก็จะเก็บไหมตัวนี้ไปนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งที่จะทำให้ถักง่ายนะคะ เวลาที่เราดึง เราเกี่ยวไหมเสร็จแล้วเนี่ย ให้ดึง ตัวงานข้างล่างนะคะ ลงจะทำให้ด้านบนเนี่ยนะคะ ตึง แล้วเวลาที่เราจะเกี่ยวบล็อกไหมนะคะ มันก็จะเกี่ยวง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราถักได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะต้องเหลือไว้นิดนึงเพื่อจะทำเป็นลายริมนะคะ เดี๋ยวหนิงจะใช้วิธีการถักเป็นลายริม ทีนี้วิธีการจะเก็บงานนะคะ หนิงก็จะถัก อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัว ตัวไหมนะคะ ปลายไหมมาอยู่ฝั่งที่เราเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆทำไปนะ อันนี้หนิงทำตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงเช้านะคะ ก็ทำบ้างหยุดบ้างถ่ายรูปบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ แปดโมงกว่าแล้ว ก็ใกล้ก็เสร็จพอดีอะค่ะ ถ้าทำจริงจังก็น่าจะสักชั่วโมงนิดๆนะคะ เอาละทีนี้เราก็ม้วนไว้ก่อนนะคะ หนิงก็จะกด ที่เปลี่ยนเป็นสีทองเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้อันเนี้ย ในการ ถักนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้ตึงก่อนนะคะ แล้วก็ เราจะนำฝั่งที่อยู่ ชิดตัวเรานะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเราเนี่ยออกมา แล้วก็นำมาคล้อง กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คล้องกันแบบนี้ อันนี้จะเหลือนะคะ เหลือไว้อันนึง เสร็จแล้วเราก็นำ ด้านล่าง ทับ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำเหมือนตอนที่เราถักนะคะ ทับขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้ยินเสียงนกเสียง แมลงนะคะ เพราะยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่อุทยานเหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะนำตัวสุดท้ายนะคะ ขวามือเรา ก็นำหลักสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ขวามือขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้เข็มเขี่ยอีกหลักหนึ่งขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้ก็ลอดนะคะ ลอดหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็เขี่ยอีกหนึ่งหลักขึ้นมา ลอด เหมือนถักโครเชต์นะคะ ก็ใช้ห่วง ลอดกันมา เขาก็จะเริ่มแน่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไร ลอดนะคะ แล้วก็เขี่ยขึ้นมา ลอดนะคะ อันนี้หลักสุดท้ายแล้ว เราก็จะเขี่ยขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ลอดนะคะ ทีนี้ก็จบขั้นตอนในการ เอ่อ เก็บปลายไหมนะคะ ทีนี้หนิงก็จะเริ่ม ดึงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยเขาจะตัดเลย แต่ว่าถ้าจะทำแบบเป็นพู่ย้อยๆอ่ะก็ตัดได้เลย แต่ของหนิงอ่ะ หนิงจะถักโครเชต์เป็นลายริมเล็กๆนะคะ เพราะหนิงไม่ไม่อยากให้มันตุ้งติ้งมาก ก็จะดึงออกจากไม้บล็อกโดยการที่ดึงออกทางนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกี่ยวตะปู ก็ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ แล้วก็วิธีการเก็บนะคะ เก็บอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน มาดูวิธีการเก็บฝั่งนี้กันนะคะ วิธีการเก็บตรงหัวนะคะ ก็คือ เราก็ให้ด้านที่เป็นปลายไหมอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็เริ่มเก็บจากขวามือ หนิงก็จะกระตุกไหมสีแดงก่อนนะคะ เป็นให้เอาออกแบบนี้ เสร็จแล้ววิธีการเก็บก็เหมือนกัน ก็คือ สองห่วงแบบนี้ก็เอาห่วงด้านซ้ายนะคะ ลอดมา ทางขวาแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ ซ้ายลอดมาขวา ที่ไม่เอาไหมสีแดงออกเนี่ย เพราะว่าการพลาดนะคะ เผื่อ แบบเราเกี่ยวหลุดเกี่ยวพลาดนะคะ มันจะได้ ไม่ลันลงลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเซฟไว้นะคะ อุตส่าห์ถักมาขนาดนี้แล้ว นี่นะคะ ตอนนี้ที่นี่ก็ อากาศเริ่มอุ่นมานิดนึงนะคะ หนิงก็เลย ไม่ได้ใส่หมวกกันหนาวแล้ว แต่ว่าก็ยังมีลมอยู่นิดๆหน่อยๆ อากาศเย็นใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ เริ่มมา ห่วงสุดท้าย เดี๋ยวนะคะ ค่อยๆดึง อ่า พอเสร็จแล้ว เราก็จะนำปลายไหมนะคะ มาลอด ลอดห่วงตรงนี้นะคะ ก็ หนิงก็จะ ป้องกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็คือจะล็อกหลัก เหมือนกับที่เราทำกับโครเชต์นะคะ แล้วก็ดึงแน่นๆ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงไหมสีแดงออกทีหลังนะคะ นี่งานที่ได้เป็นแบบนี้จ้า เดี๋ยวมาดูวิธีการถักลายริมกันนะคะ ลายริมหนิงจะใช้เข็ม เจ็ดทับศูนย์นะคะ แล้วก็ ถักโซ่สองนะคะ พลิกงาน ทีนี้ลายหนิงก็จะง่ายๆเลยก็คือโซ่สอง แล้วก็ ตรงนี้เขาจะมีมีหลักอยู่นะคะ แล้วก็คอทอ หลักถัดไปเลย แล้วก็ โซ่สอง คอทอ นะคะ โซ่สอง คอทอ โซ่สองนะคะ แล้วก็คอทอในหลักถัดๆไปแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ ลายใหญ่หรือ หรือว่าเป็นลายดอกไม้นะคะ ก็ไปดูตรงที่หนิงเคยทำเป็นดอกไม้ หรือว่าตรงบิกินี่นะคะ ที่เคยทำเป็นโซ่แล้วก็เป็นดอกไม้อะไรแบบนั้นนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราถักแบบนี้เรียบๆแบบนี้นะคะ ก็คือ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสามารถใช้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ลายริมเล็กๆนะคะ ง่ายๆด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะล็อกหลักแล้วก็ตัดไหมนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราตัดไหมนะคะ ก็เว้นความยาวไว้ประมาณหนึ่งเพื่อที่ เราจะได้เก็บปลายไหมนะคะ หนิงก็จะเก็บ ก็เหมือนถักโครเชต์เลยค่ะ เก็บเหมือนกัน เอาลอดไป เพราะว่าไหมพวกนี้เวลาเก็บเขาก็จะเป็นเนื้อเนียนๆเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยหนิงจะเก็บริมๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะล็อกเป็นระยะนะคะ เราก็จะล็อกเป็นระยะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาซักเดี๋ยวเขาจะหลุด ก็ เนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็ของหนิงก็ม้วนหนึ่งมัน ร้อยกรัมนะคะ ใช้แล้วก็ ได้ความยาวประมาณเมตรกว่าๆนะคะ แล้วก็เหลือไว้ทำตกแต่งอีกนะคะ แต่ถ้าเป็นให้เด็กๆเล็กๆใช้อะก็ไม่จำเป็นจะต้องยาวเป็นเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าลุ่มล่ามมากบางทีเด็กเขาก็จะไม่ใส่นะคะ อันเนี้ยก็ถักใช้เองก็ได้ ถักเป็นของฝากก็ได้ หรือว่าจะขายก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กันนะคะ เพราะว่า หนาวแล้วก็อยากจะอวดมากเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็มาดูวิธีการพันกันนะคะ ก็สีเขียวเข้ากับบรรยากาศข้างหลังเลย จริงๆอ่ะไม่ได้นอนห้องพักหรอก แต่ว่าวิวตรงนี้มันสวย แล้วเขายังไม่มีคนพักหนิงก็เลยแอบมาใช้พื้นที่เขา จริงๆก็คือนอนเต็นท์นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อุ่นดี แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นวิว ของภูเขา มีหมอกด้วย คือตรงนี้ อากาศก็จะอุ่นกว่าเมื่อเช้า แต่ว่า ก็ยังหนาวเหมือนกันค่ะ ข้างหน้าก็เป็นหมอกเยอะเลย เส้นทางการเดินทางนะคะ ก็ไม่ยากเลยจริงๆจากจากถนนเข้ามาเนี่ย นิดเดียวเอง แต่ว่าช่วงนี้เขาทำถนนนะคะ ก็เลยดู ลำบากลำบนนิดนึง แต่เข้ามาแล้วก็คุ้มค่ะ สวยมากๆเลยอะ่ะ เด็กๆก็มาได้นะคะ แล้วก็ จริงๆรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็มีพี่คนหนึ่ง เป็นเกียนนะคะ ก็เขาก็ทำรีวิวไว้ เดี๋ยวหนิงจะเอาลิงก์รีวิวมาให้เพื่อนๆแปะไว้ใครสนใจที่อยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พากันมาได้นะคะ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีอะไรขายไม่ต้องห่วง แล้วก็ หนิงเห็นป้ายเขานะคะ ก็จะมี ในห้องน้ำอะค่ะ ก็จะมี ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก แล้วก็เป็นชักโครกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกสำหรับครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ จะกางเต็นท์หรือว่าบ้านเป็นหลังก็ได้ แต่ว่าบ้านนี่วิวสวยมาก แต่ก็ไม่ได้พัก มาแอบใช้ของเขา ยังไงพบกันคลิปคลิปหน้านะคะ แล้วก็ฝาก subscribe NingSiri Crochet ด้วยนะคะ บ๊ายบาย